สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ตอนนี้เขากำลังเข้าไปโดมเนาะ
กำลังเข้าไปโดมไป ตามลูกไปเพื่อที่จะ
เอาเงินให้นักดนตรีค่ะจากพ่อพลวัต
เอาพลังทรัพย์ จากบ้านฮักน้องฮักแพงเนาะจากพ่อพลวัต
พ่อพลวัต
เพิ่น โอนมา 1,000 บาท
สนับสนุนนักดนตรีพูดพี่น้องได้หน่อย พูดอะ รถรถพูดนะ ไปพูดเท่าเนาะคอยกับขี้ตามกันเยอะคอย
นี่แล้วนี่คันมือใด
อ่ะถือกล้องอ่ะ
สมมุติว่ามือใดอันนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่งแดด ถ้าสมมุติว่ามือใดขี่มอเตอร์ไซค์มาสิบ่ให้ ดำก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนางบ่มักใส่เสื้อแขนยาวพร้อมนางหนหวย นี่แล้วนี่
ว้ายว้ายว้ายมาอะไรมาอะไรหักแพงว้าย้
โอ ย
มาอะไรค่ะเอาอะไรหักแพง รถไอแพ็ค
เราจะไปดู
วันนี้ขอบคุณ
หลังจากกิน
บ้านฮักน้องฮักแพงนะคะเมื่อนี้
เลี้ยงเขา
สนับสนุนเลี้ยงเขา เด็กๆเด็กๆและปุ้ยและแม่ติ๋มเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ
ทอดเรือเนาะ
เหลือยอดเหลือทั้งหมดอีก1,580คะแนน
ยอดเรือ
เดี๋ยวมือแรง
หลังจากที่ใจเขาแล้ว
คัน มือแรงลูกว่าลูกสิไปไล่สดน้ำอะไรสดน้ำกันเดี๋ยวซื้อหมูกระทะไปย่างกินนะพี่น้อง หรือไม่ก็ถ้าลูกบ่ได้มามื้อแลงก็เอาไว้เลี้ยงเขากันมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ว่ากันไป แต่บอกไว้ว่างบเหลือ1,580คะแนนนะ ไป ปั๊บปั๊บปั๊บถึงแล้วค่ะโดมอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้แดด ขนาดมื้อนี้แดดบ่แก่เด้ วันนี้แดดไม่แรงนะเพราะว่าขี้ฝ้าเยอะอยู่
แดดบ่แก่เท่าข่อย
เออแดดบ่แก่เท่าไม่กินอยู่ตรงนี้
แม่ <laughs> ติ๋มแก่กว่าแดด
เออพอดีเดี๋ยวให้ลูกเอาไปให้นักดนตรีก่อน ก็แยกย้ายกัน
แย่ง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนนักดนตรีอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเอาตังค์ไปให้นักดนตรีไหม
เฮ้ย อันนี้
นั่นโอ้ยตกใจเห็นบ่น่ะ
โอ้หนูไม่ได้ซื้อเครื่องดื่ม
ซ้ำนี่ก็ลืมแล้ว
หนูไม่ได้
ไม่เป็นไรคือเขาเอาเงินให้เพิ่นแล้วก็แล้วแล้วแต่เพิ่นสิไป
เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยซื้อก็ได้ลูก
ซื้ออิหยังกินจังซี่แม่ลูก เพิ่นอยู่บ่ล่ะ เออนั่นแหละฮะเพิ่นอยากกินซอยจงซอยจุ เหลือก็ให้เพิ่นซื้อเอ็มลงเอ็มร้อยแล้วแต่เพิ่น จากพ่อพลวัตเด้อบ้านฮักน้องฮักแพงจากพ่อพลวัตครับพี่น้อง ซ้ำนี่ก็ลืมเห็นบ่ ที่ฉันตามเธอมาเพราะอะไรรู้ไหมฉันกลัวเธอทำเงินหายเพราะว่ามันขี้ลืม บางหันก็เฮ้ยตกใจบางหันลืมแล้วมันบ่บางหัน อยู่ปะ อยู่ปะ อันนี้นักดนตรี สวัสดีค่ะ นักดนตรีสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือเปล่าคะ
แม่นค่ะ
แม่เอาไปมอบให้เพิ่นเลยเพิ่น เป็นตัวแทนมอบ
อัน พ่อหักพ่อพลวัตฝาก
พ่อพลวัต พ่อพลวัตจากบ้านฮักน้องฮักแพงฝากมา 1,000 บาท สนับสนุนอาจารย์นักดนตรีเนาะ
แก๊งเดียวกันจ้า
<laughs> โอเค เรียบร้อยส่วนอาจารย์
สู้ๆนะจ้าให้กำลังใจล่ะ support
สื่อแนวอยู่แนวกินสู้กันกินเด็ก
คนที่ support มากกะ อิ่มบุญอิ่มใจเนาะ
ซอยจูซอยจู
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับครับไปลูก ไปแม่ เดี๋ยวลงเพลงอะไรเนี่ย อุ้ยห้องดีอ่ะห้องซ้อมนักดนตรีดีอ่ะ เนี่ย มันจะเกิดพลังกิน มันเบอร์เดียวกันป่ะ
ซื้อกันค่ะ เกือบแม่มึงว่าไม่เกือบบาร์บี้น้อย
หลงเกือบกันแล้วไป
อุ้ยม่วนแถว
วิ่งเลยลูกวิ่ง
หนึ่งสองสาม
ไปแล้ว เออเออเออเอาไปเออเออเอาไปพุ่นเออไป ไปเด้อเอาไปพุ่นละเออ ขึ้นห้านขึ้นห้านเออนั่นละเออเออ ทาหนาเวทีเออเออเออไปทาก็ได้ โอ้ โอ้มันหลอกผู้เฒ่าแล่นอีกแล้ว ไอ้ใจ มันบอกอาจารย์นาเวทีเอา ได้ล่ะ มาแล้วมาแล้ว เงา เออ ฟันลงมาน้ำแม่ฟันลงมาน้ำ เออเออเออแนวแนวมาแล้วแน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 ว
ขอจับมือเนี่ย
โอ้ยจับมือนะคะโอ้ยเอาเอาเอา เออเออเออ
อย่าดึงค่ะอย่าดึง คือดึงสิเอฟซีนี่เลย คือดึงหนู คือดึงหนู
ดึงคอยขึ้นไปได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยผู้ใดมาผู้ใดผู้ใดมาผู้ใดเสียสีน้ำเงินพุ่น แพงแพงผู้เสียสีน้ำเงินแลนมาแล้ว ป้าร้อนมาก ใครหูแล้วเป็นยังพี่น้องคือดำไม่ต้องแปลกใจ แค่เดินผ่านแดดนิดหน่อยนี่ก็โอ้โหร้อนจะตาย ลิงลิงหน่อย เออเออเอาเอา ไปเขาห้อมมาดิเออ เฮ้ย
แม่ไปใส่
เมีย
พี่รอไปเลยค่ะ โอ้พี่โน้ต
แม่แล้วยางไปเลย มันเป็นแม่แล้วยางไปเอาเตารีด เตารีดอยู่ในรังสวัสดีครับน้องไม
เกือบแม่น้คลิปเปิดโตแฟนฝ่าใสลงหนึ่งเนี่ยเสียเลี้ยงเลี้ยงเปิดโต
โอ้ย อีโนด
แม่หนูค่ะ
แม่โน้ตค่ะ
เกษาแล้วค่ะ
ล่าสุด
วิวิ
เรียมา
ไอมาไอมาไอมา
ใส่ใส่ใส่
ไอมา
มานะโอ้ไอมาไอมาไอมานะเออมาละมาละ เออพี่น้องกำลังแตกเบิ่นๆมาซ้อมค่ะพี่น้อง
ไอมา
เออ
พัดเลย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ที่เหนือแล้วก็หลายหลายไปเถอะ
ขนาดมื้อนี้แดดบดขนาดแดดบดยังฮ้อนเนี่ย
แม่นี่เลีย
บ่แปลกใจแล้วว่าเป็นหยังคือพากันแหล่
นี่หลี
เอ้ยขนาดแดดบด
เต็มร้อยแล้วพร้อมลุยแล้ว
ตัวนะ
แดดบดแต่ว่าไอฮ้อนไอร้อนมันปะทุ
ว่าไปกินกุ้งเขาในเฮา สวัสดีค่ะ
กินหยังว่าสวนจักเม็ด
เออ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 เดี๋ยว
ป่านนี้จักมาสวน
เออ
ไอ้เห็นกับแกเป็นบ่
ฮะ เฮ็ดบ่เปลี่ยน
ฮึบเนี่ยก๊อบแก๊บเออฮัดฮัดฮัดเอ้าไป
เฮ็ดบ่เปลี่ยน อย่า สุเป็นสุอย่างหลาย
เออ
เอาให้เป็นน้ำเนี่ย
เออเนี่ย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 จะมาเงี้ยวแถวเนี้ย
เออ
โอ้ย
มาเงี้ยวแถวเอาไหม
ไม่ด้วยล่ะ
เอาเนี่ยงับงับงับ
เออ
เออเออเออคือลำมวยนี่แหละ
มันหยอดเสียงวะ
เดี๋ยวจอนอยู่เอาอีกขางหนึ่งลูกหันมันได้ขางเดียว
หนูเลี้ยง
แพง
นี่หนูเลี้ยงบาท
เอาเฮ็ดขางหนึ่งมันได้ขางเดียวหัน ขางนั้นเออ
วงสอง ซ้อมจากโมง
เออไปไป
นี่อ่ะ
แต่คืนซ้อมเลย
สั่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ด พอตุ้ยกับมันอันนี้เด้มันเสียเด้
บอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
พี่หนีบอกยังไงเฮ็ด
ต่อโอ้ตอกมาอีก
เออ
กันบ่น้อยหน้าดอกสาวน้อยยูทูบเบอร์มาทางที่มันคือมืดแห้งแท้
มันอันนั้น
มันย้อนแสง
มันย้อนเสียง
คนมืดหรือว่า
โอ้เพิ่นเลยสิว่าลูกข่อยแหละเอ้าหันหาแจ้งแจ้งเออแจ้งแล้วบัดนี้แจ้ง
โอ้ยรถเด้
เออแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ลองเพลงหยังวาสนาอีแหล่บ่ วาสนาอีแหล่
ค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะเนาะเดี๋ยวต่อคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ
เอาแหล่กะแหล่ต้นแหล่เข้ากับอันนี้แหม่ เออ